สวัสดีครับ และนี่คือรายการ The Practical Signature ครับ episode นี้ หนึ่งสองสอง แล้วนะครับดำเนินรายการโดยผมสมศักดิ์วิวัฒน์ไพศาลเจ้าของเพจเปลี่ยนให้เป็นเซ็นให้ปัง by ออตุ้ย อันว่าด้วยการวิเคราะห์ลายเซ็นเพื่อการพัฒนา และ beyond speech dot com ครับที่ว่าเรื่องจิตวิทยาการสื่อสารและการนำเสนอครับ คราวที่เราคุยถึงเรื่องของศิลปะการฟังไปบ้างแล้ว วันนี้เราจะคุยถึงเรื่องของศิลปะการพูดครับ เพราะบางครั้งถ้าไม่ระวังนะครับ พูดเพี้ยนพลาดเพียงนิด ผลที่ได้รับนั้นผิดไปเยอะทีเดียวครับ ที่จริงมีภาษิตเกี่ยวกับเรื่องการพูดไว้เยอะเลยนะครับ เช่นว่าเป็นมนุษย์สุดดีก็ที่ปาก จะได้ยากหัวหิวเพราะชิวหาอย่างนี้ก็มี หรือว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโทโบราณว่าประมาณนี้นะครับ หลายครั้งที่เราพบสถานการณ์ แล้วบางครั้งบางคนก็เลือกใช้วิธีการพูดจาที่ผิด บางครั้งอาจจะไม่ใช่เรื่องของเนื้อหาครับ แต่เป็นเรื่องของวิธีการ บางครั้งจังหวะชงมาแล้วดีแท้ๆนะครับ แต่บริหารจังหวะไม่เป็นครับ เรื่องเล่าของเราวันนี้ครับ เรื่องแรกนั้นเกิดขึ้นในงานสัมมนาแห่งหนึ่งนะครับ ก็มีผู้ร่วมสัมมนามาจากหลายบริษัททีเดียวนะครับ แล้วก็มีคนหนึ่งในกลุ่มนั้นที่ลุกขึ้นมายกมือถามว่า ในห้องนี้มีใครบ้างไหมครับ ที่ใช้รถยนต์ยี่ห้อ A นะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อนามสมมุตินะครับ หลายคนในห้องก็ยกมือขึ้นใหญ่เลยว่าเขาใช้ยี่ห้อนี้อยู่ ผู้ชายคนนี้ก็เลยตอบว่า เอาละครับถ้างั้นทุกท่านโปรดทราบนะครับว่าทุกท่านในห้องนี้เป็นหนี้บุญคุณของผมอยู่ เพราะผมนี่แหละเป็นคนดูแลระบบเบรกของรถทุกคันในยี่ห้อนี้ครับ แล้วก็ทำท่าแบบ แต่แปลกนะครับ หลายคนในห้องนั้นบางคนก็ยิ้มบ้างแต่หลายคนก็ไม่ชื่นชมเลย ถัดมาไม่นานนะครับ ก็มีอีกท่านหนึ่งครับยกมือขึ้นถามว่ามีใครบ้างครับที่ใช้รถยี่ห้อ B อันนี้เป็นผู้แทนจากบริษัทนะครับ แล้วก็ยกมือขึ้นบ้างนะครับ แต่ว่าชักลังเลใจแล้ว เพราะว่าเคยเจอดีจากยี่ห้อ A ไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีบางท่านก็ยังใช้ก็ยกมือกันนะครับ ผู้แทนจากยี่ห้อ B พูดจาน่าฟังครับ เพราะเขาบอกว่าต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้กรุณาไว้วางใจให้บริษัท B ได้ดูแลชีวิตของท่านนะครับ เห็นไหมครับ โจทย์คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่าวิธีการพูดจานั้นต่างกัน ซึ่งทำให้ผลต่างกันไปเยอะเลยนะครับ บางครั้งอย่างที่ว่าแหละ พูดพลาดไปนิดเดียวนะครับ ผลที่ได้รับผิดกันเยอะเลยครับ ทั้งความปลื้มความนิยมหรือความชิงชัง เห็นไหมครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนั้นเกิดขึ้นในงานแสดงผลงานเพื่อประกอบการทำวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาปริญญาเอกท่านหนึ่งนะครับ ในครั้งนั้นเป็นการแสดงผลงานชิ้นหนึ่ง ก่อนจะเริ่มรายการนั้น ผู้นำเสนอได้บอกอย่างนี้ครับว่า ต้องขอขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์กอาจารย์ขอด็อกเตอร์คอมากมายเลยนะครับ และก็ยังมีคณาจารย์อีกหลายท่านนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มากันเยอะมาก ผมจึงไม่ขอเอ่ยชื่อท่าน ฟังแล้วแปลกหูไหมครับ มากันเยอะมากผมจึงไม่ขอเอ่ยนามท่าน ฟังแล้วแปลกๆไหมครับ เพราะคำว่าไม่ขอเอ่ยชื่อท่านหรือขอไม่เอ่ยชื่อท่านนั้นแปลว่า หรือสะท้อนความรู้สึกว่าไม่อยากเอ่ยชื่อท่านเลยโดยมากมักจะกับเรื่องไม่ดีนะครับเช่นมีใครคนหนึ่งทำอะไรบางอย่างไม่น่ารักครับอย่าให้ต้องบอกชื่อเลยหรือผมไม่ขอออกชื่อนะครับอย่างนี้เราคุ้นกันอย่างนี้มากกว่าแต่ถ้าเป็นเรื่องดีเราบอกชื่อได้นะครับแล้วในครั้งนั้นเนี่ยวิธีการพูดที่พูดดีกว่านั้นก็พูดได้นะครับเช่นอาจจะบอกว่า นอกจากครูบาอาจารย์หลายท่านที่เอ่ยนามไปแล้วนั้นยังมีอีกหลายท่านครับซึ่งมีอุปการะคุณกับผมซึ่งมีหลายท่านเหลือเกินจนผมไม่อาจจะกล่าวนามทั้งหมดในที่นี้หรือไม่สามารถจะกล่าวนามทั้งหมดในที่ได้แต่ขอให้ได้รับความขอบพระคุณจากผมนะครับประมาณนี้ก็ได้นะครับ คนที่อยู่ในงานนั้น ทั้งที่ไม่ได้ออกนามก็ยังรู้สึกภาคภูมิใจว่าเออเขายังไม่ลืมเรานะ แต่ถ้าบอกว่าไม่ขอเอ่ยนามหรือขอไม่เอ่ยนามเนี่ยความหมายเป็นลบนะครับบางทีพูดแล้ว ความหมายเพี้ยนไปเลยแล้วก็เป็นทางที่ไม่ดีซะด้วยครับ ส่วนในเรื่องของลายเซ็นนั้นนะครับลักษณะที่สะท้อนมาในลายเซ็นก็คือบางครั้งคนที่พูดจาไม่ทันระวังหรือไตร่ตรองนั้นมักจะเป็นคนที่เซ็นเร็วนะครับเซ็นเกินช่องออกไปเยอะมากหรือบางครั้งก็ไปข้ามไปรบกวนไปตัดตัวอักษรอื่น หรือถ้ามองในแง่ความเอ็นบางคนก็เซ็นเอ็นไปทางข้างหน้านะครับอย่างที่เรียกว่าเอ็นไปทางซ้ายหรือว่าเซ็นโลไปข้างหน้าก็มีซึ่งแปลว่าปกติไม่ค่อยแคร์ผู้คนหรือสังคมเท่าไหร่นะครับหรือการเชื่อมต่อเส้นลักษณะของการคว่ำลง บางครั้งก็หมายถึงลักษณะของการที่จะไม่ค่อย เปิดรับความคิดของใครอย่างนี้ก็มีนะครับ ดังนั้นสามลักษณะนี้อาจต้องมองประกอบกันสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือ เราสามารถใช้ลายเซ็นเป็นเครื่องมือในการฝึกสติของเราได้นะครับว่าเราเซ็นอย่างไรให้เป็นคนรอบคอบเช่นการเซ็นละเอียดการเซ็นอย่างที่ ครบถ้วนอ่านง่ายตัวอักษรครบอ่านง่ายประมาณนี้นะครับเว้นช่องไฟที่พอเหมาะเหล่านี้ก็สามารถช่วยในการใช้ลายเซ็นมาฝึกพฤติกรรมฝึกสติของเราได้ครับ ถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้กรุณาติดตามรายการของเรามาโดยตลอดหลายท่านได้กรุณาแชร์ให้ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ